สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวจิราพรภูคองจิตนะคะ วันนี้นะคะครูจะนำเสนอสื่อเรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเป็นสื่อในวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ เริ่มต้นนะคะครูอยากจะขอแนะนำเรื่องการออกแบบโปรแกรมก่อนนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ เป็นขั้นตอนของการอธิบายโปรแกรม ซึ่งเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมสื่อนะคะครูขอให้ทุกท่านนะคะ ได้มีโอกาสได้รู้จักกับเรื่องของการออกแบบโปรแกรมนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือการเขียนข้อความแล้วก็การแสดงในรูปแบบของผังงานค่ะหนึ่งก็คือการเขียนข้อความนะคะ เป็นการอธิบายการทำงานของภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ในรูปแบบของข้อความนะคะ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่เข้าใจง่ายนะคะสองก็คือการออกแบบผังงานค่ะ ซึ่งการออกแบบผังงานนะคะ ก็จะเป็นการใช้สัญลักษณ์นะคะ ในการที่จะออกแบบนะคะ flowchart หรือว่าในรูปแบบของผังงานนะคะ เพื่ออธิบายโปรแกรมนะคะ เมื่อเราได้ในส่วน สอง ส่วนนี้แล้วนะคะ เราก็ถึงจะนำมาเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะใช้การเขียนโปรแกรมนะคะ ในรูปแบบของบล็อกโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะ ที่เด็กๆจะใช้จะเป็นการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ Scratch นะคะ ซึ่งเป็นภาษาหนึ่งที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ทำงานตามความต้องการของมนุษย์นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะใช้ในรูปแบบของบล็อกคำสั่งค่ะ ขั้นตอนในการเข้าใช้งานนะคะ นักเรียนจะเข้าไปใช้งานโดยเข้าไปที่โปรแกรม scratch dot mit dot edu นะคะ ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะ สามารถที่จะเรียกใช้งานออนไลน์ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในส่วนนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเลือกเป็น Start Creating นะคะ โดยนักเรียนนะคะจะมีภารกิจในการทำการเขียนโปรแกรมในครั้งนี้นะคะหนึ่งก็คือการเลือกตัวละครนะคะ ซึ่งตัวละครที่นักเรียนเลือกจะต้องไม่ใช่ตัวละครที่เป็นตัวละครตัวอย่าง หรือว่าเป็นรูปตัวแมวนั่นเองนะคะสองก็คือให้ตัวละครสามารถเดินได้ค่ะสามก็คือเมื่อชนขอบให้สะท้อนกลับโดยไม่กลับหัวนะคะคำสั่งที่นักเรียนจะต้องนำมาใช้งานก็จะมีคำสั่ง when green flag click นะคะแล้วก็จะมีคำสั่งภายใต้ forever ก็คือ move ten step แล้วก็ if on edge bounce นะคะสำหรับการให้ ตัวละครเดินทางแล้วก็เมื่อชนขอบให้สะท้อนกลับนะคะ แล้วก็ในส่วนของการไม่กลับหัวก็คือการใช้คำสั่ง set rotation style นะคะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของสื่อประเภทนี้นะคะ สื่อประเภทที่คุณครูจะนำเสนอเป็นวิดีโอนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่คุณครูนำเสนอนะคะ ก็จะใช้โปรแกรม Photo นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีอยู่ในระบบปฏิบัติการ Windows สิบ นะคะ โปรแกรม Photos นะคะ มีความสามารถในการที่จะนำเสนอสื่อมีเดียให้มีความคมชัดระดับ เอช ดี นะคะ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะคะ ที่สำคัญคือใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ การนำไปใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะรู้จัก YouTube ใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะวิดีโอสามารถที่จะอัปโหลดลงไปในแอปพลิเคชันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น YouTube ได้นะคะ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในการที่เราจะต้องโหลดไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าชมผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ในรูปแบบของสมาร์ทโฟน พี ซี หรือว่าแล็ปท็อปได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางการพัฒนาต่อนะคะ ซึ่งสื่อนี้นะคะยังสามารถพัฒนาต่อได้นะคะ โดยการเพิ่มเติมคำบรรยายลงไปในส่วนของรายละเอียดการเรียนนะคะ หรือว่าที่เราเรียกซับไตเติลเองนะคะ ก็จะทำให้เข้าใจเนื้อหาในส่วนที่เราจะนำเสนอได้มากขึ้นนะคะ เกิดกรณีที่เราต้องไปอยู่ในที่ชุมชน หรือว่าสถานที่ที่เราจะต้องเข้าใจในเนื้อหานั้นนะคะ ในส่วนซับไตเติลก็จะช่วยในเรื่องของอำนวยความสะดวกในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้นะคะ ค่ะ ครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ